ตีตัวออกห่าง ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไป ซื้อของก็เออไปคนเดียวเลยอะไรเงี้ย ให้เราดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าไม่ค่อยอยากเอาตัวมาใกล้ชิด ขนาดนั่งด้วยในบ้านด้วยกันก็ไปนั่งอีกมุมหนึ่งหรือว่าอยู่กับโทรศัพท์ หรือว่าอยู่กับอยู่กับชีวิตของเขาเองอะไม่ค่อยอยากสุงสิงกับเรา วันนี้จะบอก สิบเอ็ด สัญญาณของผู้ชาย เวลาที่เขาคิดจะจริงจังกับคุณ หรือว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขาดูจากอะไร ดูจากอะไรนะคะฉันจะบอกว่า ฉันก็ไม่ได้มีผู้ แต่ฉันก็ดูผู้เยอะมาก คือเรามีความรู้สึกว่าเรา firm มากแล้ว เราเรามีความรู้สึกว่าเรามีชีวิตที่สบายอยู่แล้ว เรารักตัวเองขนาดนี้แล้ว การจะมีใครสักคนแปลว่า ชีวิตฉันต้องดี ถ้าชีวิตฉันไม่ดี ฉันก็ไม่มีก็ได้ ฉันอยู่ในใน stage นี้แล้ว เพราะฉะนั้นมันทำให้ตลอดระยะเวลาไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีใครคุยนะ มันมีคนคุย แต่ว่าพอเราคุยแล้วเราจะเริ่มสกรีนเขามากขึ้น พอเราสกรีนเขามากขึ้น เราจะเห็นเลยว่าสัญญาณบางอย่างมันเป็น red flag สัญญาณแบบไหนที่บอกว่าเขาเอาเรา เขาไม่เอาเรา สัญญาณแบบไหนที่บอกว่าเราเป็นแค่ choice ของเขา ซึ่ง ถ้าฉันเป็นแค่ choice ฉันไม่เป็นอะไรเลย ฉันตัดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะบอกว่าสัญญาณ สิบเอ็ด ข้อที่บอกว่าเขาจริงจังกับคุณหรือว่าเป็นตัวเลือก อยากจะบอกว่าเราทุกคนจำเป็นมากๆจำเป็นมากๆที่จะต้องมีมาตรฐานของตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่มีมาตรฐานตัวเองได้ยังไง ง่าย ๆ เลยคือ เราอยากได้คนรักแบบไหน เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยาก เจอคนรักแบบไหน อยากให้คนรักปฏิบัติกับเราแบบไหน จงปฏิบัติกับนั้นแบบนั้นกับตัวเอง พาตัวเองไปเดท ซื้อของให้ตัวเองถ้าอยากได้ ปฏิบัติกับตัวเองดีๆ พูดกับตัวเองดีๆ กอดตัวเองถ้าจำเป็น ทำอะไรก็ได้ที่ลองคิดภาพดูซิว่า ถ้าฉันมีคนรัก ฉันอยากให้คนรักปฏิบัติกับฉันแบบไหน แล้วทำทั้งหมดนั้นให้ตัวเอง มันกลายเป็นว่าเราเซตมาตรฐานของเรา แล้วเราจะรู้เลยว่าฉันปฏิบัติกับตัวเองแบบนี้ เมื่อมีใครสักคนเข้ามา เขาจะต้องปฏิบัติกับฉันแบบนี้หรือดีกว่า มันทำให้เรามีกลายเป็นคนที่มีมาตรฐาน พอเรามีมาตรฐานปุ๊บ ใครก็ตามที่เข้ามา เราจะเริ่มสกรีนแล้วว่าเขาปฏิบัติกับเราแบบที่เราปฏิบัติกับตัวเอง หรือว่าต่ำกว่า แล้วเราจะตัดสินใจได้ว่าเราจะเอาหรือเราจะไม่เอา อยากให้ผู้หญิงทุกคนจำว่าเราคือคนเลือก เราไม่ใช่ตัวเลือก อยากให้ทุกคนจำว่าเราคือของขวัญ เราไม่ใช่ของไร้ค่า เพราะฉะนั้นพอเรามี mindset แบบนี้เราจะรู้สึก proud กับตัวเอง แต่การที่เราจะมี mindset แบบนี้โดยที่ไม่ป่วยกับความคิดของความ proud บางคนเนี่ยจะมีความคิดแบบนี้แหละ แต่ภาษาพี่จะเรียกว่าป่วยทางด้านความคิด เพราะ มันไม่ต่างจากความหลงตัวเอง ผู้หญิงที่หลงตัวเองกับผู้หญิงที่ภูมิใจในตัวเองมันจะต่างกัน พอเรา work กับตัวเองอย่างดีแล้ว เราจะดึงดูด เราจะเลือกผู้ชายที่เขา work กับตัวเองเหมือนกัน เพราะคนเหล่านั้นเขา firm แล้วเหมือนกัน แต่การที่มีผู้ชายลักษณะนั้น เข้ามาในชีวิตเรา บอกได้เลยว่าผู้ชายทุกคนที่พอเขาเลือกเขา work กับตัวเองดีแล้วอะบางคนอะเขาก็จะมีการสกรีนผู้หญิงนะคะ ก็จะมีการสกรีนผู้หญิงเช่นกัน เหมือนกับเรานั่นแหละ พี่ว่ามันเป็น basic มาก เมื่อเราให้คุณค่าตัวเอง เมื่อเรา work กับตัวเอง เราก็ต้องการคนเลเวลเดียวกันกับเรา เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นผู้ชายที่อยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นเอ่อที่เป็นเลเวลของ high value มาลองดูกันว่าเวลาที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเริ่มมีสัญญาณต่างๆเหล่านี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาหมดใจแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่สนใจเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราเขาไม่ได้จริงจัง เขาไม่ได้จริงจังแล้วก็เราเป็นอาจจะเป็นแค่ option ของเขาหนึ่งคือเขาไม่สนใจเราเท่าที่ควร ไม่ค่อยทุ่มเทกับความสัมพันธ์อย่างเช่น ออบอกคิดถึงคิดถึงแต่ไม่เคยมาหา หรือว่าคุยบ้างไม่คุยบ้างแชทไปแชทมาอยากเจอบ้างไม่อยากเจอบ้าง บางวันก็แชทบางวันก็ไม่แชทไม่ค่อยทุ่มเทเหมือนจะไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันเดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ ลักษณะแบบนี้เขาอาจจะเราอาจจะเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาอาจจะแค่รู้สึกแบบหมาหยอกไก่ หรืออาจจะเป็นแค่แบบเลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อนนะฮะถ้าเรารู้สึกว่าเรายอมเป็นตัวเลือกได้ก็ไปต่อไปต่อได้นะคะแต่รู้สึกว่าถ้าแบบนี้มาไม่ไม่ชัดเจน ไม่อยากเสียเวลาตัดทิ้งได้เลยนะคะข้อที่สองคือ คุณไม่ได้สำคัญอะไรกับเขามากนัก เราไม่ได้ priority ของเขา priority ของเขาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่พอพูดถึงเราขึ้นมา เราอาจจะเป็น second หรือ third priority สำหรับชีวิตเขา แบบเนี้ย ต้องคิดแล้วนะ ต้องคิดแล้วนะว่าว่ายังไง คือสำหรับพี่อะถ้าเป็นแบบงานมาก่อนอะมันก็ยังมีความรับได้อยู่ในขณะหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณว่างเมื่อไหร่แล้วคุณไปกับเพื่อนแทนที่จะไปกับฉันเนี่ย อันเนี้ยฉันรับไม่ได้ละ ฉันก็จะ fade ออกมาเหมือนกันนะคะ fade ออกมาเหมือนกัน ข้อที่สามคือ ถ้าเราต้องเป็นฝ่ายพยายามมากในความสัมพันธ์ พยายามที่จะมีเขาในชีวิต เป็นคนพยายามนัดแนะว่าเจอกันไหมเจอกันเมื่อไหร่เจอกันที่ไหน เอ่อเราไปเที่ยวด้วยกันไหม แล้วเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ปรับนิสัยตัวเองเพื่อเขา เปลี่ยนทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อให้มีเขาอยู่ในชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามมากไป แปลว่ามันไม่ใช่ และเขา และถ้าเขาไม่พยายามเลย แปลว่าเราไม่ใช่สำหรับเขาเช่นกัน ข้อต่อมาค่ะอะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดไปหมดทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขา แบบขยับตัวซ้ายขวากูก็ผิดอะอารมณ์ประมาณนั้นอะเหมือนแบบ ชอบตำหนิเราตลอดเวลาทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจเขาหาเรื่องเราได้ตลอดเวลาชวนทะเลาะได้ตลอดเวลาแปลว่าหมดใจแล้ว หมดใจแล้วไม่ต้องรอให้เขาบอกเลิกก็ได้ไปเลย แนะนำให้ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะเนี้ยแปลว่าเราอาจจะกลายเป็นของตายสำหรับเขาไปซะแล้ว เมื่อเขาทำให้เรารู้สึกว่า เขาพร้อมทิ้งเราได้เสมอทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ท้าเลิก หรือทำให้เรารู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องมีเราในชีวิตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำแบบนั้นน่ะ ก็จงรำลึกไว้ว่าเขาพร้อมไปแล้ว เขาพร้อมไปจากเราแล้วนะคะ อันนี้พี่บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่กับผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเป็นนิสัยผู้ชาย เป็นลักษณะผู้ชายที่ทำหรอก มันได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ถ้าเกิดว่าผู้ชายมาดูอยากบอกเลยว่า ลักษณะเหล่านี้ มันคือพฤติกรรมของคนที่พยายามที่จะตีห่างหรือว่าเราเป็น option เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเธอเจอผู้หญิงทำแบบนี้ basic เดียวกัน basic เดียวกันคือเขาอาจจะมีตัวเลือกใหม่หรือว่าเขาอยากจะไปแล้วจริงๆนะคะอ่าข้อที่หกนะคะ เขาดูมีความสุขกับคนอื่นมากกว่าเขาดูมีความสุขกับเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นแบบเขาสนเสเฮฮากับเพื่อนเขาชอบไปนู่นนี่นั่นกับเพื่อนหรือว่าเขาอยู่กับคนอื่นแล้วเขาดูมีความสุขจังเลยแต่ทำไมเขาอยู่กับเราแล้วเขาดูแบบหงุดหงิดอึดอัดไม่สบายใจไม่อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้ชวนทะเลาะอะไรเงี้ย แปลว่าเขาหมดใจ เขาหมดใจแล้วพร้อมไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่ายื้ออย่ารั้งเพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรีเรา มันเสีย เสียเวลาเรานะไม่รักแล้วบอกไม่รักไปเลย ไปเลยเลยจบเลยนะคะข้อที่เจ็ดค่ะเอ่อทำตัวห่างเหินเขาจะตีตัวออกห่าง ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไปซื้อของก็เออไปคนเดียวเลยอะไรเงี้ยให้เราดูแลตัวเองนะคะหรือว่าไม่ค่อยอยากเอาตัวมาใกล้ชิด ขนาดนั่งด้วยในบ้านด้วยกันก็ไปนั่งอีกมุมนึงหรือว่าอยู่กับโทรศัพท์หรือว่าอยู่กับอยู่กับชีวิตของเขาเองอ่ะไม่ค่อยอยากสุงสิงกับเราอันเนี้ยก็อาจจะต้องพิจารณานะคะแต่ก็ไม่ได้ทุกคนบางคนเขาอาจจะมีโลกของเขา บอกไว้ก่อนไม่ได้ทุกคนข้อนี้ชั่งใจไว้ก่อนให้ดูพฤติกรรมยาวๆแล้วก็ดูองค์ประกอบอื่นประกอบไปด้วย ข้อที่แปดคือ มีกิ๊ก แอบไปมีเล็กมีน้อยซึ่งมันสังเกตได้ง่ายการการที่เขาแค่ส่องผู้หญิงการที่เขาแอบไปมองหันไปมองผู้หญิงหรือการที่เขาเอ่อหรือว่าหันไปมองผู้ชายหรือการที่เขาแบบแอบไปมีกิ๊กหรือคุยกับคนอื่นหรือทักทายคนอื่นแล้วเขาบอกว่าก็แค่สนุกขำๆมันไม่มีหรอกแค่สนุกขำๆฉันพูดเลย ฉันพูดเลย และต่อให้มันเป็นจริงๆเนี่ยถามจริงๆกลับมาถามตัวเองสิว่าถ้าเรามีแฟนแบบชอบกิ๊กกักคนอื่น เราอยากได้ไหมเรารู้สึกว่ามันท้าทายอะไรเงี้ยไหมถ้ารู้สึกว่ามันไม่ท้าทายแล้วมัน toxic อ่ะก็เดินออกมานะคะ ข้อที่เก้าคือเขาอยู่กับเราเพราะผลประโยชน์บางอย่างอย่างเช่นเขาต้องการให้คุณเลี้ยงดูเขาเขาต้องการเงินจากคุณซึ่งไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายข้อนี้ทั้งหมดเลยถ้าเขาอยู่กับเราเพียงเพราะประโยชน์ข้อใดข้อหนึ่งต่อให้เขาเกลียดเราแล้วต่อให้เราเขาไม่รักเราแล้วแต่เขาต้องอยู่กับเราเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังต้องพึ่งพาเราเขายังต้องทำงานกับเราเขายังต้องอาศัยเรา เดินออกมาเถอะ มัน toxic วิธีคือลองหยุดให้สิ่งนั้นกับเขาดูลองหยุดให้สิ่งนั้นกับเขาดูแล้วดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงถ้าเขามีปฏิกิริยาไม่พอใจขึ้นมาแปลว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วเขาไม่ได้รักเราแล้วก็ก็เลือกถอยออกมาดีกว่าข้อที่สิบก็คือว่า ให้สังเกตแบบนี้ลองดูซิว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เขาชอบแล้วเขาแอบมองเป็นลักษณะแบบไหนใกล้เคียงกับเราหรือเปล่าแตกต่างจากเราไหมถ้าแตกต่างจากเราก็เลยก็รู้เลยว่าเขาอาจจะมีเราแค่เพราะเขายังไม่มีใครเขาเลยยังไม่ได้ไปสิ่งหนึ่งที่พี่ รู้สึกกับตัวเองนะว่าทำไมฉันถึงมีสเปคผู้ชายลักษณะผู้ชายที่ฉันชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะ พี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่ชอบตัวเองเวลาที่เราเดินกับเขาแล้วเราหันไปมองคนอื่น เพราะนั่นแปลว่าเขายังไม่คนรักของเรายังไม่ได้ตอบโจทย์เรา มาก แต่เรามีเขาเพราะว่าเราไม่มีใคร พี่ถึงยอมที่จะ ฉันจะไม่เอาใครจนกว่าคนคนนั้นจะตอบโจทย์ ที่ฉันต้องการ เพราะฉันรู้สึกว่าความรักของฉันมีค่า ฉันจะไม่ดูถูกความรักของตัวเองเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเมื่อฉันรักใครแล้ว แล้วฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนรักของฉันแล้ว เขาจะต้องเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด ฉันจะต้องไม่วอกแวก นั่นคือคำมั่นสัญญาที่พูดกับตัวเองอยู่เสมอ ฉันถึงได้บอกว่า ฉันถึงกล้าการันตีไงว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครสักคนได้ฉันไป เขาจะเป็นผู้ชายที่โชคดีมาก เพราะฉันจะเทิดทูนเขา ฉันจะรักเขา และฉันรักเดียวใจเดียว ฉันถึงได้กล้าพูดว่าฉันมีค่ามาก ความรักฉันมีค่ามากนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือเมื่อเราต้องพยายามเป็นใครสักคน หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา เออ เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราต้องพยายามเหมือนที่บอกแหละ แล้วก็เราไม่เป็นตัวเอง เขาอยากให้เรา เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ แต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรเงี้ย คือฉัน พี่ เคยครั้งหนึ่งพี่ตอนที่สมัยยังอยู่ดูไบอ่ะ สิ่งที่พี่ พี่เคยเดทหนุ่มอาหรับครั้งหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างมากเลยเพื่อเขา มันทำให้เราค้นพบว่ามันไม่ใช่ความสุข มันไม่ใช่ความสุข แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องพยายามขนาดนี้ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้ เราจะเปลี่ยนได้แค่ในระยะเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเราอยากคบเขา เราอยากไปด้วยกัน แต่วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วอะ เราจะกลับมาเป็นตัวเราเอง แล้ววันนั้นเขาจะยังรักเราอยู่หรือเปล่า ต้องลองถามตัวเองแบบนี้ดูนะคะ ก็ทำให้พี่ตัดสินใจตอนนั้น ทำให้พี่ตัดสินใจเลยว่าไม่เอาดีกว่ากับความรักแบบนี้ ก็เลยเลิกนะคะ ก็เลยเลิก คือพี่มองว่าทุกคนน่ะมีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ทุกคนมีโอกาสเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะฉะนั้นการมีมาตรฐาน การมีมาตรฐานของตัวเองอะ มันคือเครื่องวัดเลยว่าคนที่เข้ามาใน คนที่เข้ามาในชีวิตของเราอะ คือคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเราหรือเปล่า และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครสักคนที่แสดงออกให้เราเห็นว่าเราไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขา มีใครสักคนที่แสดงออกว่าเขาไม่ได้รักเรา แล้วเขาไม่ได้อยากอยู่กับเรา แล้วเราไม่ใช่ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์เดียวสำหรับชีวิตเขาอะ จงอย่าเสียเวลาในการ ในการแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีค่าสำหรับเขาสักแค่ไหน จงอย่าเสียเวลาที่จะไป convince ใครสักคนให้เขารู้ว่าเรา คุ้มค่ากับการรักมากแค่ไหน ไม่จำเป็น เพราะถ้าเขาไม่เห็นก็คือเขาไม่เห็น จงอย่าทำตัวเป็นตัวเลือกสำหรับเขา คนที่เขารักเราจริงๆ เขาจะชัดเจน เชื่อพี่ว่า เขาจะไม่ คนที่เขารักเราแล้วเขาอยากได้เราจริงๆ เขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจน เขาจะกลัวกับการสูญเสียเรามาก เขาจะไม่กระทำการใดๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาพร้อมจะเสียเราเสมอ แปลว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเธอเจอคนเหล่านั้นที่เขาทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหว แล้วทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจว่า เขารักเราหรือเปล่า เราเป็นตัวเลือกสำหรับเขาไหม ทำไมเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเลย ตอนนั้นอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่า ระระยะนี้มันเป็นแบบนี้ ถ้าระยะยาวมันเป็นหนักกว่านี้เราจะรับได้ไหม หรือว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เราจะรับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ถึงแม้เจ็บก็อยากให้ยอมตัดแล้วก็เดินออกมา อันนี้ก็เป็นจากประสบการณ์จากความคิดที่เราเจอแล้วเราสกรีน ก็เผื่อว่าใครแบบเอองงงวย คิดว่ามันน่าจะไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันลองเอาไปใช้ดูนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นเบสิกที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ก็สามารถเอาไปพิจารณาพินิจพิเคราะห์ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ